ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมเหมียวทีวีอีกแล้วนะครับ มาอยู่เกม ARK แล้วช่วงนี้อยากเล่นเกม ARK นะครับ เออ ช่วงนี้เล่นบ่อยเลยนะครับ เออ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปจับเจ้าเมกาโลดอนนะครับ ผมเพิ่งไปเห็นมานะครับ เออ ผม เออ คิดว่าจะใช้ประโยชน์จากมันนะครับ คือการดำไปเอาลง เออดำ การดำลงไปเอาไข่มุกสีดำนะครับ เออ ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าไงผมไม่รู้นะครับ เพราะผมอ่านบ่เป็นนะครับ อ่ะ งั้นเราไปจับกันเลยเนาะ ไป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 เอ่อที่ผมเห็นเนี่ยมันจะอยู่ตรง เออโหข้างหลังเลย เนี่ยอยู่ตรงหน้านี่แหละนะ ผมไม่ขี่นกไปแล้ว ผมจะเดินไปนี่แหละ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดครับ เอ่อผมมาเจอโจทย์เก่าอีกแล้วครับ เจ้าจระเข้ครับ ยังไม่ทันเจอเจ้าเมกาโลดอนเลย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ เจ้าเมกาโลดอนอะอยู่ตรงหน้าหน้านี่เลยนะครับ แต่ยังไม่เจอเลย ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเจอโจทย์อยู่นะตอนนี้ โอ้ยส่องดูอะไรมันได้บ้างเนี่ย ดูค่าสลบมันได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ เออจะขอบอกนะครับว่าผมไปแอบเล่นมานิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้เออไปแอบฟาร์มไปแอบอะไรมานิดหน่อยนะครับ จึงได้เจ้าธนูกับเออเจ้าขวานเหล็กเจ้าอะไรนี่มานะครับ นี่ไปแอบฟาร์มแอบอะไรมาแล้วนะอ่านิดหน่อยนะครับ เพื่อความไม่น่าเบื่อเนาะไหนลองดินี่เอาไปไม่ไม่สลบครับสองนัดอ่ะสลบเลยอ่าเป็นไงล่ะสองนัดสลบครับเออผมไม่รู้จะจับมันทำไมนะอ่ะเอาไปไปไปละเป้าหมายไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เออมันเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมเวลร้อยกว่านะเออไปแอบฟาร์มมานะครับ มันอาจจะสลบง่ายมันเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มันสองดอกครับเออสลบเลยไหนดูดิว่ามันมีมันยังอยู่หรือเปล่าเจ้าเมกาโลดอนนะครับเนี่ยผมเห็นมันนะโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ผมมาตอนผมมาโอ้ยปริญญานี่โอ้ยไม่ตายเหรอโอ้ยทำไมถึกจังเลยอ่ะนี่เออนี่ไม่ใช่ทำไมจระเข้มันอยู่น้ำเค็มครับทำไมมันอยู่ตรงเนี้ยโอ้ไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้โคตรเยอะเลยตรงเนี้ยผมเจอโอ้โหตามหานะครับไปตามหาดีกว่าเนาะเออถ้ามันเจอง่ายมันก็คงง่ายเกินไปอะ อี พี นี้เออเฮ้ยนี่นี่มันบ้านเก่าของผมครับโอ้ยังอยู่ครับอ่ะก็ถ้ายังอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำเป็นบ้านเออเป็นบ้านเหมือนกันเป็นบ้านก็ได้นะครับไม่ใช่บ้านเก่าก็เป็นบ้านอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็สร้างไปครับอ่ะเป็นบ้านแบบยังไงอะเรียกว่าเออแบบอีกที่หนึ่งนะครับเฮ้ยทุกคนเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรครับผมอุ้ยนู่นโหซูมได้แค่นี้นะครับแต่โหนั่นมันใช่ไซอิ๋วหรือเปล่าโอ้โหเออแต่ไม่ใช่เป้าหมายหลักเป้าหมายหลักของผมเจ้าเมกาโลดอนเท่านั้นครับตอนนี้เฮ้ยนี่มันเจ้าโลมาจะทำร้ายคนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะ เฮ้ยมันนี่มันไซอิ๋วนี่หว่า <laughs> กระบองเออหน้าใช่หมดเลยแต่มันตัวใหญ่กว่าแบบ เออตัวใหญ่กว่าของจริงนะ เออเนี่ยมันจับไงต้องใช้อะไรจับเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียโอ้โอ้ โอ้โห อันนี้ ผมไม่ทันทำอะไรมันเลยอ่ะมันมันแค่คำรามเฉยๆนะเมื่อกี้ตายเลยนะ โอ้ โอ้นั่นมันเทพเจ้าเทพเจ้านี่หว่า อ่ะเก็บแล้วก็ไปครับ ไปแล้วโอ้โหแม่งโคตรแข็งแรงเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทิ้งก่อนนะ ทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วก็ใส่เออใส่ใส่ใส่ อ่ะโอเค ไปตามหาเจ้าเมกาโลดอนต่อครับ ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าเอ้ยผมเจอแล้วนั่นไงอ่า เจ้าเมกาโลดอน ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่ดอกครับแต่ผมเตรียมมาเออโอ้โหเต็มเลยดูดิเตรียมมาหกสิบกว่าลูกเลยครับไม่รู้จะพอไหมนะ เออไปหาตัวที่มันสีสวยๆกันนะ เออโอ้โหหลายตัวเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นน้ำก่อนขึ้นบกก่อน เอ้ยขึ้นไปบกก่อน สีทำไมสีเหมือนกันหมดเลยอะสีอะไรก็ได้นะครับเออแค่ผมอยากได้มันมาแบบไปช่วยผมไปดำน้ำนะครับแบบไปที่ลึกๆนะครับ เออให้มันไวขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องสร้างชุดไอ้ชุดดำน้ำด้วยนะชุดเออเพื่ออะไรนะมันจะช่วยให้ออกซิเจนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ น่าจะแบบเออช่วยให้หายใจได้นานขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะตัวนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งนัดไม่พอครับไอ้ไอ้เจ้าเจ้าปลาตัวนี่นี่ไอ้ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยนี่นี่นี่เจ้าปลาขี้เสือกนี่ นี่ พอไหม อ่าสองนัดครับโอเคนอนกิ้งนอนเกลือกเลยกินมันกินอะไรอ่ะ กินหรือเปล่าไอเนี้ยมันกินหรือเปล่าครับ เอ่อ ทำไมมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ เฮ้ยกินแล้วอ่า กินแล้วกินแล้วครับกินแล้ว อ่า เฮ้ยนี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อยากหาเรื่องเว้ยเฮ้ยเหงาเว้ยเหงา เหงาอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้เหงาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นตัวอะไรใช่แมงกะพรุนหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมยังไม่ฟื้นสักที เจ้าเมเมกาโลดอนตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาอีกทีนึงอีกทีนึงกินอีกทีเดียว โอ้คือ อ่า เออชื่อว่า เม กา เมกาเมกานะครับ โอเคสั้นๆแค่นี้ไม่รู้ตั้งอะไร ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับต้องขออภัยด้วย เออแล้วก็เออใช่ใช่ใช่ลืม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  ต้องนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกระตุกครับ โอ้ยอยู่ดีอ้าวอ้าวมาดิมาดิมาดิ อ่าโอ้โหที่มากัดผมเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเออไป ยังไงอะไป ฟาร์มเวลนะอ่ะนี่นี่ นี่ฟาร์มเวลให้ฟาร์มเวลให้ ตายไหมตายแล้ว โอ้โอ้ยอะไร โอ้ โอ้อะไรอะ แมงกะพรุนเหรอครับ เฮ้ยมันทำอะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยแมงกะพรุนมันทำอะไรผมเมื่อกี้มัน ออกซิเจนจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อัลฟาครับเฮ้ยออกซิเจนจะหมดครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ผมต้องอัพออกซิเจนเยอะๆแล้วเนี่ย ขึ้นมาหายใจก่อนนะ ไปไปต่อ อยู่ที่ใครเนาะอยู่ที่ใครเนี่ย ไม่ใช่นะตัวแถวนี้ไม่มีนะ มันจะเป็นไดโนเสาร์นะครับที่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองก่อนลองก่อน นี่นะครับอ่านี่ นี่นี่ไงอ่าได้ไข่มุกสีดำมาแล้ว แต่ ได้มาเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอ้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 ย อ่าอยู่กับเจ้าแมงดาทะเลเออใช่หรือเปล่าเขาเรียกว่าแมงดาทะเลหรือเปล่าครับเออ นั่นแหละอ่าเจอแล้วเจอแล้ว ผมไปเออครับเจ้าชุดดำน้ำก่อนดีกว่าเนาะเราค่อยไปแบบเนี้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรครับ นี่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เรานะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันตัวอะไร โอ้นี่มันตัวอะไรแปลกจังเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนนั่นมันตัวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอแวะไปดูแป๊บนึง โห โคตรสวยเลย เราจะมาจับกันใน อี พี หน้าดีกว่าเนาะแต่ผมไม่รู้มันจับจับไงไงตอนเนี้ย ไว้ค่อยมาจับเออกันดีกว่า จอดเลย อ่าลงไปเลยนี่นี่ต้องทำโต๊ะอันนี้นะครับ เออใช้น้ำมัน อ่ะน้ำมันแล้วก็ Spark Powder หรือเปล่า เออ เราต้องเอาไอ้เจ้า flint นะครับ ไปทุบนะครับ เพื่อได้ไอ้ spark powder มานะครับ แล้วก็ใส่เหล็กนะครับคริสตัลหนึ่ง แล้วก็ซีเมนต์ cementing cementing paste นะครับ paste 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 อะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละ นะ นี่เรียบร้อย ได้แล้ว เอามาเยอะเอามาเยอะ เพราะว่าได้ใช้เยอะเหมือนกันนะ ก็เหล็กนะครับ เออ เหล็กเหล็กแป๊บหนึ่ง เหล็ก โอเค สามร้อย สามร้อยนี่ผมได้ใช้นะ อันนี้คือเศษผมจะเอามาใช้เป็นที่ทำไอ้เจ้าเมื่อกี้นะครับ นี่เอาใส่เลย ไหนอยู่ไหน เออ ไม่ใช่ เออ นี่ไง ตรงนี้โอเค เหล็กครบครับ คริสตัลนะครับ เออ คริสตัลผมยังไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้ คริสตัลนะครับ คริสตัลผมต้องไปหานะครับแป๊บหนึ่งนะ สรุปผมต้องไปหาคริสตัลนะครับ เออ งั้น ไม่ไม่ต้องไปฟาร์มให้ทุกคนดูนะ เพราะว่ามันจะนานนะครับ เดี๋ยวผมมาเจอกันตอนฟาร์มเสร็จแล้วกันนะ เอาละครับ ผมบินมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผมก็เก็บเสร็จแล้วนะ เอ่อ บินกลับมาแล้ว ลงจอด เออ ผมลืมบอกไปนะครับว่าบ้านผมก็แต่งเติมอะไรนิดหน่อยนะครับ ตอนเล่นนอกรอบนะครับ ผมก็แต่งเติมไปก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ นี่นี่เป็นกำแพงเป็นอะไรนะครับ นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาอะไรบ้างเนี่ย เออ อันนี้ผมก็ต้องเอาไปใช้เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย เออ อันนี้นะครับ มีหลายอันเลยนะที่ผมยังไม่ได้ เออ ก็ขาดยังขาดอีกหลายอันเลยนะครับ ได้ขึ้นขึ้นไม่ได้ ก็ได้ คริสตัลมาก็เยอะเลยนะครับ เออ แล้วก็ผมจะเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ คริสตัล คริสตัล นี่ เออ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ อ่า ได้แล้ว โอเค มันต้องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำไฟฟ้านะครับ ที่บ้านน่ะ ว่าจะทำอยู่นะ แต่เดี๋ยวนะครับ ไว้ค่อยทำนะครับ อยากให้ทำเป็น อี พี หรือเปล่าแบบ เออ อี พี นี้สร้างไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เออ ก็ถ้าอยากให้ทำก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนคอมเมนต์หรือเปล่านะ แต่ก็จะทำให้ดูก็ได้นะครับ อ่ะ วางตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่นี่นี่ นี่ไง ต้องใช้ เอ่อ เจ้าซีเมนต์นะครับ แล้วเจ้าไอ้ที่มันเป็นเขี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟเบอร์ แล้วก็หนังนะครับ แล้วก็ไข่มุกนี่ ไข่มุกผมมี ไข่มุกมีนะครับ แล้วก็หนังไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้หาหนังกับไฟเบอร์ก่อน หาหนัง ไฟเบอร์ โอ้ ไฟเบอร์เยอะเลย นี่ แล้วก็เจ้าเขี้ยวนี่นะครับ ไม่รู้ว่ายังไง นี่ อ่า นี่ไงอ่ะแล้วก็เจ้าซีเมนต์ ซีเมนต์ซีเมนต์รู้สึกว่าจะเหลืออยู่นะ ตรงนี้อ่ะโอเคเหลือเยอะอยู่ นี่นะครับโอเค แล้วก็ อ้าวลืมใส่น้ำมันนะครับ ผมนี่ มันต้องคราฟน้ำมันนะทุกคนครับอ่าทุกถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าน้ำมันทำยังไงมาดูเออกับผมไปเลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าน้ำมันออกมาก่อน อ่าถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูพร้อมๆกันเลยได้เลยนะครับว่าคราฟน้ำมันยังไงนะครับ นี่ผมจะทำให้ดูเป็นนี้ก็ได้อ่ะ ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า นะนี่ นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วนะครับนี่นี่ผมลืมบอกนะครับว่าต้องใส่หนังไปด้วยนะครับต้องเอาหนังกับน้ำมันแล้วก็ เอ่อไฟนะครับไปเผานะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคราฟชุดนี้ก่อนนะครับ เออ นี่นี่เออชุดยังยังยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาชุดเออดำน้ำก่อนนะ นี่นะครับอ่าได้มาแล้วสิบอันนะครับต้องใส่หนังด้วยนะครับแล้วก็ใส่ออยนะครับเออน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่เชื้อไฟนะครับเออเชื้อไฟ เอออยู่ไหนวะ มีแล้วนะ อ่ะตอนนี้ก็รู้วิธียังครับว่ามันทำอย่างนี้นะครับน้ำมันนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็กดนี่เครื่องออนเลยนะครับ ก็ใช้เลยนะครับ เราจะผลิต เออเจ้าดำน้ำกัน เอาคิดตั้นอีกเหรอ อ่ะไปแล้วก็โอ้ยเหล็กครับ แล้วก็ตัวนี้เหรอ แล้วก็เหล็กอยู่นะ นี่โอ้ใช้สี่สิบอันเลย มันต้องมันจำเป็นต้องครบชุดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ มีแค่นี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะ มีอยู่อ่ะกางเกง มันจำเป็นหรือเปล่า เออไปแค่นี้พอนะครับ ไป ผมพอแล้วแค่นี้อ่ะ <laughs> ไม่เต็มยศเท่าไหร่แต่ก็ไปโอเคครับลุยเลย อ่าน่าจะดำน้ำได้นานขึ้นนะครับ โอ้ยเสียงหายใจแหกแหกเลยครับ ใช้แว่นก็ทำให้เห็นเออเขาเรียกว่าเอออะไรวะมุมมองมันจะดีขึ้นหรือเปล่าแบบอืม ช่วยในการมองเห็นนะครับได้ดีขึ้นเอ้ยนี่นี่อันนี้ผมก็อยากจับนะตัวเนี้ย เออเจ้าปลาตัวนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกเราดำมาลึกแล้วนะเนี่ย เออตัวนี้น่าจะไม่ไม่มีครับตัวนี้น่าจะไม่ไม่มีเออนี่ไง อ่า นี่นะครับ เออ เจ้าพวกนี้ก็ อ่ะ เจ้าพวกนี้นะครับ มันก็ฟาร์มไข่มุกได้นะเนี่ย นี่ไง นี่ไง อ่ะ อ่า นี่ นี่ จะมาหาเรื่องเราเหรอ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตัวนี้ เอ้ย ใช่หรือเปล่า มันก้อนหินนี่หว่า อ่า ต้องใช้ห้าร้อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มัน นี่ นี่ โอ้โห โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โห นี่มันตัวอะไร อ้าว อยู่ดี ตายเฉยเลย เออ โอ้ย โห นี่มัน เออ ก็ต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าเราไปเจอกันตอนที่ผมคราฟเสร็จดีกว่าเนาะ เอ้ย ผมฟาร์มเสร็จดีกว่าเนาะ เอาละครับทุกคนครับ เราก็ได้มาถึงบ้านเราแล้วนะครับ เออ ด้วยสภาพที่แบบยับเยินไปหมดเลยนะครับ ดูดิ เออ ฉลามผมตายไปแล้วนะ ไอ้เจ้าเมกาโลดอนนะครับ ตายไปแล้ว <laughs> โอ้โห กว่าผมจะได้กลับบ้านถึงนี่ โอ้โห โคตรนานเลยนะครับ ไป เราจะพูดถึงอดีตละ เอาไปเริ่มอนาคตกันต่อเลย ไปครับ โอ้ยโอ้ย ผม โอ้ย โอ้ย โอ้โห ผม โอ้ย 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 แป๊บหนึ่ง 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 ทำเรื่องยุ่งอยู่แล้ว ไปเรียกทุกตัวมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออหยุดเรื่องก่อน ได้ ไข่มุก นี่นะครับ นี่ไข่มุกนะครับ สองร้อยกว่านะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน มีแค่สองร้อยกว่า เดี๋ยวดูดิว่ามันครบหรือยังนะครับ เออ มันมีสี่ร้อยกว่านะ ใส่ไป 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 อ่ะ ยังเหลืออีกไม่กี่อันนะครับ ผมค่อยไปหานะครับ อ่ะ ใน อี พี นี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าผมจะพาไปที่อื่นต่อนะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ